เรียกได้ว่าเคลียร์ชัดเจนไปเลยค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของยูทูบเบอร์ชื่อดังสไปร์spd และสาวสวยอุงเอิงที่แฟนๆจับตามอง อยากให้ทั้งคู่เป็นแฟนกัน ขณะที่ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก แถมมีมุมหวานๆให้แฟนๆกรี๊ดกันอยู่ตลอดเลยค่ะ โดยสไปร์เผยว่าตอนวันเกิดเอิงมีคนถามผมว่าเป็นอะไรกัน ผมก็พูดไม่ทันคิด ตอนนั้นถ่ายงานเยอะแล้วก็เบลอด้วย พูดไปว่าคบหาดูใจกัน เอิงก็หลังไมค์มาว่าผม แกพูดแบบนั้นได้ไง ในใจเราก็เอิงไหนพูดไปแล้วคบกันไปเลย เอิงบอกไม่ได้ เอาจริงจังผมรอโอกาส ในวันที่ผมเป็นคนดีขึ้น ผมจะไปขออุงเอิง ที่ผ่านมาผมทำตัวไม่ดีกับอุงเอิงมาเยอะ เรื่องดราม่าทั้งหมดที่อุงเอิงโดนว่าสาเหตุหลักอาจจะมาเพราะผม เรียกว่าไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรก แต่ในความเป็นจริงเราตกลงกันว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ แต่เราก็มีกันแค่คนเดียวนะ ไม่ได้มีใคร แต่ทั้งผมเองก็ยังไม่พร้อม ถามเอิงก็ยังไม่พร้อมเหมือนกัน ถ้าดูแลเหมือนเพื่อนได้ ถ้าเป็นแฟนแล้ว ผมอาจจะดูแลเอิงไม่ดีหนึ่งเลย ผมติดเพื่อน เอิงรู้ว่าผมติดเพื่อนมาก ด้านอุงเอิงบอกว่าเราก็ยังไม่มั่นใจแก และอีกอย่างรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้มันยังดีกว่า มันได้ทำอะไรได้เล่นกันมันยังสนุกมากกว่า แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดแล้ว เรายังอยู่ในวัยสนุกกับเพื่อน ใช้ชีวิตแบบนี้ก็สนุกแล้ว เรื่องสถานะมันอยู่ที่เราสองคน เราจะเป็นแบบที่สังคมอยากให้เราเป็นทำไม เมื่อถึงวันที่เราพร้อมจะเป็นไปตามนั้นเองค่ะ โดยสไปร์ย้ำสถานะว่า ตอนนี้เราค่อมอยู่ตรงกลาง ระหว่างแฟนกับเพื่อน เป็นเฟื่อนทำหน้าที่เพื่อนครึ่งหนึ่งแฟนครึ่งหนึ่งค่ะ